สวัสดีมีความสุขค่ะทุกคน วันนี้สวนน้อง ATM พันไม้ก็จะพาทุกคนมาชมกวักมรกตด่างขาวก้านเขียว กอแม่ของสวนกันนะคะ ช่วงนี้ก็หน้าหนาวค่ะ เราก็จะนำป๊อกกี้ใส่น้ำนะ ฉีดพ่นทางใบให้นะคะ ใบเขาจะได้สดชื่นค่ะ แต่น้ำเราก็ลดอาทิตย์ละ2ครั้งเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าลดมากก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่ากวักมรกตนี่เขาจะชอบน้ำน้อยๆเนาะ เขาไม่ชอบความชื้นมากเท่าไหร่ค่ะ ทนแรงด้วยนะคะ นี่ทุกคนดูเห็นไหมมีแต่กอนี้สวยมากๆเลยค่ะ อลังการเลยค่ะ นี่ แล้วกอนี้นะเขาจะด่างเสถียรทุกกิ่งเลยนะคะ เราก็เลยจับตั้งแม่ค่ะ อุ้ยเราได้มาอีก2หน่อทุกคนดูสิ ไฮไลท์ของคลิปนี้ก็คือได้มาหน่อมาใหม่อีก2หน่อค่ะ เห็นไหมคะหน่อตรงนู้นค่ะ นี่เห็นไหมนี่หน่อนึงนะ แล้วก็นี่อีกหน่อนึงจ้ะ อุ้ยหน่อนี้ก็ด่างค่ะทุกคนเห็นไหมคะนี่ ด่างนะคะ ด่างจ้ะด่างจ้ะเห็นไหมคะนี่ วันนี้พามาชมหน่อใหม่เนาะ2หน่อค่ะเพิ่งเห็นนะคะเนี่ยไม่ได้มาดูนาน โอ้ถ้าสมมุติว่ากอไหนที่แม่เขาให้ความด่างเสถียรนะจ๊ะ เขาก็จะ ให้กิ่งใหม่มาที่ด่าง ถึงจะด่างน้อยแต่ก็ด่างนะคะเนี่ยอย่างกิ่งเนี้ยด่างไม่เยอะค่ะ แต่ว่าก็ด่างนะคะ นี่จ้ะสวยมากๆเลยเห็นไหมทุกคน อันนี้ก็ด่างนะคะ ใบใหญ่มากๆเลยค่ะดูสิ3นิ้วได้เนาะ3นิ้วได้ค่ะ นี่จ้าสวยมากๆเลย ทุกคนดูสิเราก็จะฉีดพ่นนะ ฉีดให้น้ำกันสักนิดนึงค่ะ เพื่อเขาจะได้สดชื่น เดี๋ยวเราก็จะตัดออกไปชำนะคะ เราจะตัดกิ่งออกไปแยกไปชำเพื่อที่จะขยายทำจำนวนกันค่ะ นี่จ้ะ อันนี้จะเป็นกวักมรกตด่างขาวก้านเขียวต้นแม่ของสวนนะจ๊ะ นี่เห็นไหมคะเห็นความด่างไหมคะ นี่ค่ะแล้วเราก็ได้เพิ่มมาอีก2หน่อเนาะเราได้เพิ่มมาอีก2หน่อค่ะ เราก็จะตั้งแม่ตอนนี้เราจับตั้งแม่ได้แล้ว3กอเนาะ เราก็จะมีกอเทพอยู่ที่หน้าบ้านเนาะไม่ได้ไปดูแลเลยค่ะ แล้วก็มีกอนี้ก็กอเทพเหมือนกันค่ะ ให้ด่างมาที่สวยมากๆเลยทุกคนดูสิเห็นไหมคะ อันนี้ก็จะด่างจัดอยู่3กิ่งเนาะ อันนี้ก็ด่างเหมือนกันค่ะแต่ว่าก็มาหลอมมาแหลมนะคะแต่ก็ด่างก็ถือว่าโอเคนะจ๊ะกวักมรกตด่างขาวก้านเขียวนี่ก็เป็นตัวเทพปราบเซียนเหมือนกันนะคะ คือชำให้ออกมาสวยๆเนี่ยชำได้ยากมากๆเลยค่ะ ใครไม่เชื่อก็ลองหาไปเลี้ยงดูนะจ๊ะ ถ้าเอฟเป็นใบนี่ก็ต้องรอนานหน่อยนะคะเพราะว่ากว่าจะให้หน่อด่างมาได้เนี่ยแม่น้อง ATM F เป็นใบลายขนาดนี้เลยค่ะความด่างเนาะ เมื่อ4ปีที่แล้ว F มาเป็นใบ เชื่อไหมทุกคนว่าตอนนี้เนี่ยเขียวปึ๊ด4 ปีแล้วค่ะยังไม่ออกหน่อด่างเลยค่ะ ขนาดทำมาจากใบด่างสวยด้วยนะ ก็เลยบอกแม่น้อง ATM ก็เลยถือว่า กวักมรกตด่างขาวก้านเขียวเนี่ยคือ เป็นกวักตัวหนึ่งที่ทำสวยๆออกมาได้ยากค่ะ เราก็เลยสายพันธุ์นี้ก็ น่าขยายทำจำนวนไว้นะคะ ปลูกเอาไว้ตั้งแม่กันเนาะ ถ้าใครมีกอเทพๆกอแม่ก็ นำไว้ตั้งแม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิด เขาออกหน่อขยายเต็มเต็มกระถาง 17 นิ้ว แม่น้อง ATM ว่าจะ up size เป็นรุ่นอ่างมังกรรุ่นนี้ ให้เลยค่ะ อ่างมังกรรุ่น 30 กว่านิ้วให้เลยเนาะเพื่อที่จะได้เป็นกอใหญ่ ๆ นะคะ เราก็จะเลี้ยงกอใหญ่ ๆ ไว้อีกสักกอหรือไม่ก็ อาจจะหาอ่างบัว อ่างบัวมาเจาะรูเนาะเจาะรูก้นกระถางเนาะ สวยๆเลยค่ะ เราก็จะทำให้เป็นกอใหญ่ ๆ ของสวนไว้เลยเนาะ อะคลิปนี้ก็แค่นี้ละค่ะทุกคนวันนี้พามารู้จักกับกวักมรกตด่างขาวก้านเขียว และออกหน่อมาใหม่แล้วแทนแทนแทน ขอบคุณที่รับชมนะคะ ใครไม่มีก็หาไปเลี้ยงได้นะจ๊ะ มีแบ่งอยู่ค่ะสองกิ่งเนาะพาราเบาๆค่ะหลักร้อยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ ฝากสวนน้อง ATM พันไม้ไว้ด้วยค่ะ